สวัสดีครับ ผมเอก ณัฐพันธ์ พรศรีฤทัย เป็น CFO ของบริษัทคณากรอสเซอรี่ประเทศไทยครับ
สวัสดีค่ะโบณชาจึงกานต์กุลนะคะกรรมการผู้จัดการบริษัทคันนาโกรเซอรี่ผู้ผลิตแล้วก็จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ขนมเพื่อสุขภาพคันนาค่ะ ไลฟ์สไตล์ของโบเหรอคะโบเป็นคนที่ชอบ Active Lifestyle ค่ะทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราจะ complete ถ้าเราสามารถทำทุกอย่างที่เป็นหน้าที่ของเราในวันนั้นได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ
ไลฟ์สไตล์ของผมก็ส่วนใหญ่แล้วจะใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงานนะครับ เพราะนั้นหลังจากเลิกงานแล้วเราก็จะพยายามพาตัวเองไปในจุดที่เราสามารถออกกำลังกายได้เพื่อให้อย่างน้อยใน1สัปดาห์ประมาณสัก3-4วันเราจะได้มีการออกกำลังกายได้ครับ เริ่มต้นจากโจทย์ที่ว่า ผมอยากจะหาแหล่งที่อยู่อาศัยที่ทำให้เราสามารถชาร์จแบตหรือพักผ่อนได้อย่างเต็มที่
เพราะฉะนั้นในโซนของถนนจันทร์สาทรนะคะโบรู้สึกว่ามันเป็นย่านที่ดีต่อการพักผ่อนความรู้สึกในแง่ที่ว่าเอ๊ะมันจะมีสักพื้นที่หนึ่งไหมนะที่มันตอบโจทย์การได้อยู่กับตัวเองได้คิดทบทวนสิ่งต่างๆโบว่าถนนจันทร์สาทรสะดวกคล่องตัวในการเดินทาง
ไปพระราม4ไปพระราม3หรือแม้กระทั่งไปสาทรได้ค่อนข้างเร็วนะครับ
มีร้านอาหารมีสาธารณูปโภคต่างๆในขณะเดียวกันก็ พุ่งตรงเข้าสู่ใจกลางเมืองได้อย่างไม่ยากมันจึงเป็นหยินและหยางในตัวเองใน area แห่งนี้ค่ะ
โครงการนี้จริงๆเราตามหาคอนโดใหม่เนี่ยอยู่ในย่านสาทร สีลมแล้วก็ย่านพระราม3เพราะว่ามันจะใกล้กับออฟฟิศแล้วเราก็ตระเวนหาเราก็ไปดูมาสัก 4-5 ที่ได้
น่าจะเกินด้วยซ้ำ
น่าจะเกินด้วยซ้ำแต่ว่าบางที่คุณโบชอบแต่ผมไม่ชอบหรือผมชอบแต่คุณโบไม่ชอบเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลยจนขับรถมาเรื่อยๆแล้วมาเจอโครงการ THE ISSARA SATHORA ก็เลยแวะเข้ามาแล้วเราก็มาดูห้องนี้แหละครับ และ เรายังไม่ทันพูดอะไรเลยเราก็หันมามองหน้ากันแล้วก็บอกว่าเออมันใช่ ก็เป็นห้องแรกที่เรามีมติเอกฉันท์ว่ามันน่าจะเป็นห้องที่ใช่สำหรับเรา
ในส่วนของพื้นที่เนาะพื้นที่ใช้สอย
เพราะเรายึดหลักการว่า space is luxury
อืม
เพราะฉะนั้นเราคิดไว้แล้วว่าถ้าเราจะเริ่มต้นหาคอนโดอะมันต้องมีพื้นที่เพียงพอให้กับเราสองคนในการที่จะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ ผมเลยคิดว่าในเมื่อเรากำลังจะสร้างชีวิตครอบครัวกันแล้วก็เลยมานั่งคิดกันว่าพื้นที่มันควรจะอยู่ในไซส์ประมาณไหน layout ประมาณไหนเราก็เลยรู้สึกว่า layout เนี่ยมันน่าจะเหมาะกับการที่เราจะสามารถเริ่มต้นชีวิตคู่ได้อย่าง meaningful แล้วก็สะดวกสบายครับ THE ISSARA SATHORA
ใช้ชีวิตอิสระให้สุดในทุกด้าน